สวัสดีค่ะ
หวัดดีจ้า
ผลไม้หลากหลายเลย
ผลไม้
ส้มมันหวานมะม่วงเขียวเสวยฝรั่งอร่อย
สามสิบห้ากับห้าสิบอันนั้น
อันนี้ อันนี้เขียวอันเขียวหวาน อันนี้สายน้ำผึ้งจ้ะ อันนี้ลูกค้ามาเลือกฝรั่งฝรั่งอร่อยจ้ะพี่จ๋าแล้วก็พุทรานมสดเชื่อมค่ะลูกใหญ่
อืม อืม
เนื้อเยอะ อร่อย
ใช่
ค่ะ
มีแก้บนใช่ไหม เด็กมาก เพื่อนครับเรายังอยู่ที่สุพรรณนะฮะ ตอนนี้เรามาที่อำเภอบางแม่หม้ายเขาบอกว่าที่วัดอานเนี่ย มีตลาดแล้วก็มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมือง
อืม
ของ ชาวบางปลาม้า สู่วัดอานดินแดนอันศักดิ์สิทธิ์ที่นี่วัดอานนะ
อ่าน
เราได้ลอดซุ้มประตูอันศักดิ์สิทธิ์แล้วโดสาธุยัง
สาธุ
อ่าสวัสดีครับก่อน สวัสดีครับ เอฟ ซี ก่อนสวัสดีครับโดสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
นี่คุณตู่คุณยุ้ยก็ยังอยู่กับเราครับครับ ไปงั้นเดี๋ยว แดดร้อนสักนิดหน่อย หาหมวกใส่
ได้หมดแล้ว
วัดอาน ให้เป็นอยู่ริมแม่น้ำแบบคุณตู่ตรงนู้น
จริงป่ะมันมีตลาดน้
ตลาดนัด ชุมชน บางแม่หม้าย ตลาดวัฒนธรรมนะจอดรถตรงนี้แล้วกันเนาะ แล้วเดี๋ยวเราลง เราเดินเข้าไปไหว้พระก่อนคุณ หลวงพ่ออันศักดิ์สิทธิ์
ำอันศักดิ์สิทธิ์
เดโด นี่หมวกหมวกนี้ท่านได้แต่ใดมา วันเกิด วันเกิดลุงตู่ให้ <laughs> ไปครับเราก่อนไปตลาดเนี่ยตลาดเขาอยู่นี่ตลาดชุมชน เที่ยวชุมชนยนต์วิถี คุณตู่ผมว่าเขาต้องมีประวัติอะไรสักอย่างหนึ่งอ่ะมีรูปปั้นเนาะ คุณยุ้ย มีรูปปั้นอ่ะไปดูไหม
บางแม่ไม้
ไปดูที่ใช่เราทำความรู้จักที่นี่คือบางอ๋อบางแม่หม้าย ก็เป็นเป็น
น่าจะมีประวัติอะไรเกี่ยวกับบางแม่ไม้
หรือว่าเขาไปผู้ชายไปรบ จน เสียชีวิต
เพราะว่าสมัยก่อนมีการสงคราม
ใช่มีสงคราม
มีศึกสง
ผู้ชายก็ไปรบแล้วก็ตรงนี้ก็ ผู้ชายก็ไปตายในที่รบหมดแล้วก็เลย เป็นแม่หม้ายกัน ลุงตู่สายตาดีไหม
ดีครับ
อ่านออกเสียง
อนุสรณ์สถานประวัติบ้านบางแม่หม้าย บ้านบางแม่หม้ายเป็นหมู่บ้านเก่าแก่มาแต่โบราณกาล มีอายุไม่ต่ำกว่า สามร้อย ปี และในอดีตกาลเป็นชุมชนที่ใหญ่และมีความเจริญรุ่งเรือง ด้านวัฒนธรรมประเพณีดั้งเดิม สังเกตได้โดยมีวัดร้างอยู่ในปัจจุบันถึง ห้า วัด ได้มีผู้ผู้เคยขุดวัตถุโบราณ เช่น พระพุทธรูปและเครื่องรางของขลังสมัยอู่ทองและสมัยอยุธยาเป็นจำนวนมากในมันในบรรดาวัดร้างดังกล่าว ชื่อบ้านบางแม่หม้ายมีประวัติขานกล่าวต่อๆกันมาว่าเป็นสองในด้วยกันคือ ในแนวประวัติศาสตร์และแนว นิยายนิยายปรัมปราดังนี้ประวัติศาสตร์เล่าว่าเมื่อสมัยกรุงศรีอยุธยาเป็นราชธานีได้เสียแก่พม่าพม่าได้กวาดต้อนผู้คน ไปเป็นเชลย การเดินทัพกลับของพม่าได้ผ่านบ้านบางแม่หม้ายแห่งนี้และทำการปล้นสะดม กวาดต้อนครัวเรือนไทยไปเป็นเชลย ชาวบ้านที่เป็นชายหมู่บ้านนี้จึงพร้อมใจกันต่อสู้ขัดขวางและได้ถูกพม่าฆ่าตายหมด เพราะกำลังชาวบ้านน้อยกว่าเปรียบประดุจน้ำน้อยย่อมแพ้ไฟ
อืม น่ะเราเดาถูกเนาะอืมพอแล้วคุณตู่คอแห้ง
เหนื่อย
ก็ให้ให้อ่านแค่สามบรรทัดทำไมอ่าน <laughs> บอกอ่านแค่สามบรรทัดแรกอ่านใหญ่เลย
<chuckles> เหนื่อย ตอนแรกดัง ตอนหลังเสียงเริ่มอ่อน
ก็แปลว่าคุณยุ้ยเราเดาถูกเนาะว่าเขาคงจะเป็นเรื่องสงครามไทยรบพม่านั่นแหละ
ก็เลยเหมือนกับเหลือแค่
ใช่
ผู้หญิงและเด็ก
อืม
สำหรับท่านที่เดินทางมาขอพรหลวงพ่อนะครับก็เรียนเชิญได้
แล้วก็ เอ่อไปไหว้ขอพรหลวงพ่อ
นะฮะ
กันดีกว่าครับ
เรียนเชิญได้ที่ตลาดนัดวัฒนธรรมก็
มาถึง สถานที่นี้แล้วก็
แวะทานอาหารนี่ด้านในมีนะฮะ ด้านในมีอาหาร
นักท่องเที่ยวก็แวะเวียนเข้ามาเยอะเนาะคุณยุ้ย
อาหารมาจาก
อืม อ๋อ คนมาแก้บนกันนะแปลว่าศักดิ์สิทธิ์ หลวงพ่อจันทรังษี เราก็แก้บนในช่วงในช่วงสิบโมงถึงเออหกโมงเช้าถึงเที่ยง นะ เดี๋ยวเข้าเข้าไปเข้าไปดูหน่อย
เขามาแก้บนกันก็เยอะ
ใช่ใช่ฮะ นี่มีหาบ มีหาบเข้ามา มีเป็นหาบเข้ามาเลยแสดงว่า มาแก้บนกันก็ มีคนมาแก้บนกันเยอะแยะขนาดนี้เนาะ ไปเข้าไปดูกัน หลวงพ่อจันทรังษีฮะ เอ่อวัด วัดเก่าแก่ ทางต่างจังหวัดเนี่ยจะสังเกตว่าพระอุโบสถก็จะไม่ใหญ่ โดโดถอดหมวกโดโดถอดหมวก อืม โดนั่ง โดนั่งลงโดนั่งลง ว่า สาธุขอพรไปด้วยกันนะครับเพื่อนๆครับ มีแก้บนใช่ไหมฮะ เรียกว่า มาแก้บนเป็น เป็นหาบขนมจีน แล้วก็มีไข่เนาะ นี่คือสิ่งของแก้บนจะจะต้องเป็นขนมจีนเหรอครับหลวงพ่อชอบขนมจีน
ไม่ไม่เอาไว้นี้เลย
ขอขออนุญาตถ่ายนะฮะถ่ายขนมจีน <laughs> ตู่แก้บนต้องขนมจีน แก้บนเป็นขนมจีนผลไม้แล้วก็ไข่
ใส่หาบมาด้วย
ใช่ ใส่ต้องใส่หาบมาแบบนี้ใช่ไหมถ้าถ้าผมอ๋อต้องต้อง แต่ทางนี้คงมีหาบให้อ่ะโดมานี่มา โดโดมาหาพ่อ อ่ะ สิ่งของแก้บนก็คือ ขนมจีนผลไม้แล้วก็ไข่ฮะ ที่แก้บนก็จะใส่หาบแล้วก็แล้วก็หาบ เข้ามา น่าจะเป็นเคล็ด เป็น ธรรมเนียมที่ ถือติดต่อกันมานะฮะเพราะเห็นใครเข้ามาแก้บนเขาเขาก็จะหาบหาบหาบอย่างนี้มา น่าจะมีให้ที่ที่ในวัด
อืมเจ้ามารักตามมารัก
ครูตั๊ก ครูตั๊กมาอีกแล้วครับ ออกจากโบสถ์มาก็ พอออกจากโบสถ์มาก็ชิงโชคชิงรางวัลเลย อ๋อถ้าถ้าเราจะแก้บนก็คือ เป็นขนมจีนใช่ไหมฮะ
ขนมจีนน้ำยาไข่ต้มแล้วก็หนังอะไรเงี้ยได้จ้ะ
หลวงหลวงพ่อ ขนมจีน
อืม
ขนมจีนน้ำยาไข่ต้ม
ค่ะ เอาขอบคุณ
ข้าวเย็น เธอนะ เธอนะ
อ่ะเรา ไปเที่ยวชุมชนยนต์วิถี
ผี
ชุมชนคุณธรรม บ้านบางแม่หม้ายจังหวัดสุพรรณบุรีฮะตลาดนัดวัฒนธรรมวัดอาน เรือนไทยบางแม่หม้ายโฮมสเตย์ ครูตั๊กครูตั๊ก อืม ตู่
ครับ
หลวงพ่อน่าจะศักดิ์สิทธิ์เนาะ
ครับ
คนมากราบไหว้แล้วก็แก้บนกัน เยอะเลยอ่ะ
ขอเลขไปแล้ว
ขอเลขไปแล้วเหรอแต่ครูตั๊กอ่ะ
ครับ
ไอ้นั่นกว่าคุณเดินออกมาเลี้ยวซ้ายแผงไปที่แผงทันที <laughs> ครูตั๊กเดินออกมาเลี้ยวซ้ายไปที่แผงทันทีอ่ะ <laughs> มีแผงอยู่ทางท้ายตรงโรงทาน
มีแผงอยู่ตรง
<laughs> เนี่ยตรงโรงทานเดี๋ยวเดี๋ยวเราไปดูตลาดก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยค่อยแวะมาอีกทีก็ได้ ไป เราไปเดินตลาดพบรักที่บางแม่ไม้ เลี้ยวขวา
ดี อ่ะนะ ที่บ้าน
อืมนะ
ถึงมาพบรักอะไร
ใช่คุณยุ้ย คุณยุ้ยพบหรือยัง
พบรัก
พบยัง
มานานแล้ว
<laughs> รักไหม
รักมาก
รักมาก อืมรักมากเอาถ่ายรูปกัน บางแม่ไม้คุณตู่ ไป ไปดูซิ วัดกว้างใหญ่มากเนาะ เนี่ย ถ้า ผักตบชวาใช่ไหมคุณยุ้ยที่ที่เขาทำที่จริงถ้าเราเผยแพร่ทำให้เยอะๆนะมันก็กำจัดผักตบชวาได้เนาะ
เออผักตบชวานี่ก็น่าตัดมากเลย
อืม อืม อ๋อที่นี่ที่นี่แม่ แม่ค้ามียูนิฟอร์ม
ตากแดดแล้วแกะเม็ด
แม่ค้าเขามียูนิฟอร์มนี่ฮะ
แล้วแต่พี่เอาสิบยี่สิบ สองอย่างยี่สิบก็ได้
อืม คนสุพรรณใจดีนะแล้วแต่พี่ ได้ฟังแล้วอยากซื้อเยอะๆ
ยังขอบคุณค่ะ
อ๋อแม่ค้ามียูนิฟอร์มใช่ไหมครับ
ค่ะ
แบ่งไปตามสีของวันหรือเปล่าฮะ
ใช่ค่ะ
ฮะวันนี้วันอาทิตย์สีแดงแต่งตัวสีเดียวกับผมเลย โอ้พืชผักอุ้ยต้นอะไรใหญ่จังเลยคุณยุ้ย
เอาหนูก็มาผิดวันดีอาจารย์
ผิดวันนี่สีสีอะไรสีส้ม
เออ นี่วันพฤหัสนะเนี่ย
<laughs> วันพฤหัส ดูพืชผักเขาอันนี้น่าจะแบบ ของ
สิบบาทเอง
จากชาวบ้านเลยเนาะชาวบ้านชาวสวน
อาจารย์สิบบาทเหรอ
อืม
โคตรเยอะ
อืมถ้าเป็น แถวบ้านเราห้าบาท ขายถูกเนาะ
สี่สิบค่ะมียี่สิบ
อืม
ขอบคุณค่ะ
อ่าไป
ลองทานดู
ชิมไหมครับจริงไหม
อืมถูกใจไหม
จานชิมครับ
ชิมร้อนไหม นู่นน่ะคนคนคนชิมอยู่ข้างหลังน่ะเรียก
เข้าปาก
<laughs>
ชิมได้ค่ะ
อืม
กล้วยไทยหรือกล้วยแขก
อืมกรอบ
อืม
กรอบ
สุกกำลังดีกล้วย
ใช่อร่อย กล้วยข้างในกำลังดี หวัดดีจ้า <laughs> คุณยายทานอะไรครับ อืม อืมอืมไม่สนใจขนมคนสนใจกับข้าว
อันนี้นี่แกงพะแนง อันนี้ต้มแซ่บค่ะ
<laughs> แต่ว่าแต่ว่าขายปากหม้อเนาะ <laughs> ทานนะครับ <laughs> นายคุณตั๊กได้อะไรยัง ผักเมื่อกี้ถูกมากเลย ตรงนี้เขาเป็นลานวัฒนธรรมฮะ แดดร่มลมตกก็คง เออ นั่งตรงนี้เย็นดี ให้พี่โดนั่งพักก่อน ก็ เราเพิ่งรู้จักนะคุณยุ้ยเนาะ เราเพิ่งรู้นะว่ามาทาง มาทางบางปลาม้า นี่ยังว่าบางปลาม้าอยู่เปล่าไม่รู้ บางแม่ไม้ อันนี้บางแม่ไม้ มีของดี ที่ควรมากราบกราบไหว้ขอพร แล้วยังมีตลาดให้เดินเนาะ ตลาดมีทุกวันไหมครับพี่ครับ
มีเสาร์อาทิตย์ค่ะ
เฉพาะเสาร์อาทิตย์เนาะ ใครจะมาเที่ยวก็มาเสาร์อาทิตย์ แล้วเดี๋ยวเขามาแก้บนเขาก็มามักจะมาเสาร์อาทิตย์ใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
อืม
แต่ว่าที่เสาร์อาทิตย์คือเป็นวันหยุดนะคะ
เป็นวันหยุด
เขาก็พาครอบครัวมา
เขาก็พากันมา
แต่แก้บนนี่ได้ทุกวัน
แก้บนได้ แต่วันนี้รู้สึกว่าแก้บนเยอะ <laughs> มันหาบหาบขนมจีน <laughs> หมายถึงว่าเขาต้องเขาต้องหาบเข้ามาถือใส่ถุงมาไม่ได้
เห็นเยอะแล้วคะ ได้
หรือเป็นเป็นเป็น
แล้วแต่
ไม่ใส่อะไรมาแล้วก็ใส่หาบถวาย
แล้วแต่เราจะบอกไว้
เอ่อเขามีหาบถวาย แต่เห็นเห็นว่าทุกคนก็จะ
ใช่
ส่วนมากจะเป็นอย่างนั้น
จะจะเอาหาบใส่บ่าแล้วก็เดินเดินเข้าโบสถ์
เออ ก็บนว่าขนมจีนกี่หาบกี่หาบไงแล้วเราก็อ๋อใส่หาบ
อ๋อ โบราณเขาจะเรียกขนมจีนเป็นหาบหาบใช่ไหมบนขนมจีนกี่หาบแล้วก็หาบมา
จ้ะ
อ่าได้ความรู้แล้วครับว่าอันนี้ขนมน่าทาน
นี่แหละที่อำเภอบางปะมาอยู่
อ่าบางบางปลาม้าอยู่แต่เป็นบางตำบลบางแม่ไม้
ตำบลบางใหญ่
บางใหญ่แต่ตรงนี้
แล้วมันเป็นวัดบางแม่ไม้
อ๋อวัดบางแม่ไม้ แต่ก็ยังเป็นบางปลาม้าอยู่ฮะ นี่ขนมน่าทานนะ อืม นี่สั่งอ่าขนมชั้นใบเตย ใช่ไหมฮะ <laughs> ซื้อซื้อส้มทานดีกว่า
งาม
นี่คือพันไม้อ๋อเป็นพัน ไปปลูกได้มะละกอประกายดาวแขกดำนี่ก็คือต้นมะละกอใช่ไหมฮะ หอมสุพรรณนี่คืออะไรฮะ
พริกขี้หนู
พริกขี้หนูพันหอมสุพรรณ อ่าซื้อไปปลูกเป็นพืชผักสวนครัวครับ
ได้ได้เลยมามาสร้างให้ใหม่มา
อ๋อ กล้วยแขกทอด กล้วยทอด ข้าวเม่า
พี่จะรักมากกัน
ข้าวเม่าหมดแล้ว อืม มา มาสายไปหน่อยเนาะ ขายดี
ฝรั่งหนูอร่อย
ซื้อผลไม้
ค่ะ สวัสดีค่ะ
หวัดดีจ้า
ผลไม้ค่ะหลากหลายเลย
ผลไม้
ส้มมันหวานมะม่วงเขียวเสวยฝรั่งอร่อย
สามสิบห้ากับห้าสิบอันนั้น
อันนี้อันนี้ อันนี้เขียวอันเขียวหวาน อันนี้สายน้ำผึ้งจ้ะ อันนี้ลูกค้ามาเลือกฝรั่งฝรั่งอร่อยค่ะพี่จ๋าแล้วก็พุทรานมสดเชื่อมค่ะลูกใหญ่
อืม อืม
เนื้อเยอะ อร่อย
ใช่
ค่ะ
มี มีคนกินน้อยอ่ะ แต่อยากได้สองอย่าง ซื้อไปอย่างละครึ่งโลได้ไหม
ได้ค่ะแล้วหนูจัดให้
ซื้อไปอย่างละครึ่งโล
เอาเลยปะคะ
เอาฮะเอาอย่างละครึ่งโลอยากจะชิม
ได้ จัดให้ค่ะ ค่ะได้เลย
เออ คนสุพรรณใจด
ค่ะ
ี
ใจดีอยู่แล้วค่ะ อย่างละครึ่งโลนะคะ อันนี้ครึ่งโลค่ะพี่ค่ะ
ใช่ฮะเดี๋ยวทัน อ่า
แปด
ใช่ รวมเป็นเงินเท่าไหร่ครับ
ยี่สิบห้า เอามาสี่สิบห้าบาทก็ได้ค่ะ
จ้ะ
สี่ห้าบาทพอค่ะพี่
อ่า ครับ
จ้ะ ถุงมันเล็ก
ซื้อไปเยอะเดี๋ยวไม่ทันนะเดี๋ยวมาใหม่เดี๋ยวเอาตังค์จ่ายเขาก่อนครับ
คะเดี๋ยวหนูเก็บให้ใหม่ได้พี่
อ่า นี่จ่ายตังค์เรียบร้อยขอบคุณคร
ขอบคุณค่ะพี่ขอบคุณจ้าโชคัดีค่ะ
บ ขายดีๆนะครับ
ค่ะจ้าสาธุค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ
พี่สาวเดี๋ยวหนู
อ่าเดินมา
เอามาใบก็ได้ใบ
เออ เป็นตลาด อ๋อ มูลไส้เดือน เป็นปุ๋ยใช่ไหมครับ มูลไส้เดือนแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อ่า <laughs> จ้ะ ถูกเนาะ ถุง ถุง ถุงนี้ยี่สิบบาทเองเหรอฮะ ฮะ ถุงเบ้อเร่อเลยอ่ะ อืม เดี๋ยว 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 เอาถุงหนึ่ง แต่เดี๋ยวก่อน
จ้าวางไว้ก่อนก็ได้จ้ะ
นี่ฮะ มูลไส้เดือน ยี่สิบบาท เดี๋ยวไปใส่ต้นไม้ดีกว่าไปใช้สารเคมี แม่ค้าใจดีมาก ตลาดสะอาดสะอ้านฮะ ลมพัดเย็นสบายเนาะ ถึงจะอยู่ในที่โล่งเขาก็มีร่ม มีมุงจาก ทำให้เย็นสบาย แม่ค้าก็แต่งตัวน่ารัก
แกงใต้ไหมจ๊ะ
<laughs> เออ แกงใต้ก็มาขายอยู่ถึงตรงนี้
มาจากใต้เลยจ้า
นี่ มาจากใต้เลยเหรอ
จ้า
<laughs> แกงใต้มาขายสุพรรณ อันนี้ไตปลา
ไก่ปลาแกงส้มหมดแล้วแกงเหลืองหมดแล้ว
อ๋อขายดีเนาะ
จ้า
ลูกค้า ตลาดเปิดตั้งแต่กี่โมงคะเนี่ย
อ่าแปดโมงเจ็ดโมงแปดโมงอะนะ
อ่า แล้วบ่ายๆ
แล้วก็ บ่ายบ่ายสอง
บ่ายสองก็ปิดแล้ว อ่า เฉพาะเสาร์อาทิตย์นะฮะเพื่อนๆฮะ
ใช่ว่าเขาสวัสดีสวัสดี
อ่า เนี่ยขนมไทยๆ ถั่วแปบ ขนมถ้วย ขนมถ้วยโบราณ
เปียกปูนจ้า
นี่ ตอนนี้เราก็มาสายแล้วเนี่ย เนี่ยเขาก็ขายตั้งแต่เช้า
เริ่มหมดกันแล้ว
เริ่มหมดกันแล้ว หอยทอดหมดแล้ว เออ ไม้กวาดร้อยปี อ๋อ ทำไมไม้กวาดร้อยปีคืออะไรฮะ
อายุคนทำร้อยปี
<laughs> อายุคนทำ
แต่ใช้ประมาณสิบห้าสิบหกหรือยี่สิบปีอ่ะ
เออ
คนค่ะ
อ่า แต่หมายถึงว่ามันทำจาก
ใยมะพร้าวค่ะ
เอ่อมันอ่าใยมะพร้าว อันเนี้ยหมายถึงว่าเขามีใช้แบบเนี้ยมาเป็นร้อยปีแล้วนะ คนโบราณ คนโบราณโบราณ
จ้ะ แต่อันนี้มันจะเป็นแบบนี้
ไม้กวาดร้อยปี อืม อืมนี่อันนี้เท่าไหร่ฮะนี้
อันนี้สี่ร้อยค่ะ
หรือว่าสี่ร้อย
จ้ะ อันนี้สองร้อยจ้ะ
อืม
มันแพงที่ว่าคือมันใช้ทน
ใช่แต่ว่าส่วนมากคนซื้อไปก็จะไปเป็นไปเป็นเครื่องประดับแหละผมว่า <laughs> ใช้จริงเหรอฮะ
ไม่ใช่ค่ะใช้จ้ะ ใช้จริงจ้ะ ถ้าว่าเป็นเครื่องประดับนี่พวกนี้
อืม อ่าอย่างนี้ทำอันเล็กๆเอาไปโชว์
อันเล็กๆเนี่ย ของฝากกับของโชว์
ของฝากกับของโชว์จ้ะ <laughs> ขอบคุณนะครับที่ให้ความรู้
จ้ะไม่เป็นไรจ้ะ แต่ถ้าอย่างนี้ก็ถ้าอย่างนี้ก็สองร้อยค่ะ
อ่า อืมงั้นสองร้อยอันเล็กๆใช่ เดินมาจนถึงท้ายตลาดก็มาเจอของอร่อยฮะผัดไทยโบราณ ห่อละสิบบาทเองอ่ะ อืม แต่แต่ในนี้คืออะไรดองฮะเนี่ย
อันนั้นกลุ่มดองจ้ะ
อะไรนะ
กลุ่ม
กลุ่ม
กลุ่มดอง
เขาเอาไปทานเป็น
เป็นเหมือนผักเสี้ยนดอง
ผักเสี้ยนดองฮะเป็นแต่เป็นผักกลุ่ม
จ้ะ
นี่ฮะ
ผักกลุ่มขึ้นตามชายแม่น้ำ
ผัดไทย ผัดไทยห่อละสิบบาท เพิ่งมาเจอที่นี่แหละ ไปก็สี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบ นี่สิบบาท คนกินน้อยห่อเดียวก็อิ่มเนาะ คนกินเยอะก็สองห่ออยู่ได้ก็แค่ยี่สิบบาท
อร่อยนะครับเนี่ย
ใช่ฮะ
ลองชิมได้ครับ
<laughs>
ห่อสิบบาท
อร่อยด้วยค่ะ
อืม
สิบห่อฟรีห่อป่ะว่า
<laughs>
<laughs>
วันนี้ก็ก็ ก็ก็เขานั้นบางทีแบบว่าเราไม่ได้ขึ้นราคาอะไรอย่างเงี้ยไม่เหมือนตอนก่อน
อืม
ไม่ได้แถมแต่บางคนที่ว่าเขาเคยซื้อก็ไม่ใช่
อืม
ลูกค้าเขาตาม
เรียกว่าใครใครมาที่นี่ก็จะเดินมาท้ายตลาดนี่แหละผัดไทยสิบบาท
ใช่ ธรรมดาจะมีนมตาลด้วย
ดังดังอยู่ตรงนี้นะมีขนมตาลด้วย
อืมตั้งใจมาซื้อขนมตาลขนมถ้วย
ตอนนี้นมตาลงวดนี้ไม่มีเนื้อเชื้อไอ้นี่ไม่ได้ใส่เชื้อเราต้องการเนื้อตาลที่ทำเนื้อตาลตลอดแต่นี้เนื้อตาลมันไม่มีแล้ว
อืม
อืม
แต่เราก็ไม่เอาเชื้อมาท
เดี๋ยวเดี๋ยวต้องมาเช้าๆกว่านี้หน่อย
อื
ำเรา
ม
พูดถึงขนมตาลแล้วได้ได้กลิ่นหอมโชยมาเลยขนมตาล
ก็ไม่ใช้เชื้อนะ
ใส่พริกป่ะ
นึ่งที่นี่ทำที่นี่สามเตาแต่นี้
นะ
สามเตา
มันไม่มีเนื้อตาล
เอาเอาใส่พริกห้าไม่ใส่พริกห้าครับ
อืม
จ้ะ
นี่ครับ อ่าไป ก็
ไม่มานานแล้ว
คงประมาณนี้ครับ ก็คงประมาณนี้ครับเพื่อนๆครับเรามาวัด อาน บางแม่หม้ายเนาะ ได้มาเที่ยวตลาดวิถีชุมชน แต่มามาสายหน่อยตลาดใกล้วาย นี่ก็สิบเอ็ดโมงกว่าๆฮะ เขาปิดประมาณบ่าย บ่าย บ่ายโมงเอ๊ะบ่ายสองบ่ายสามใช่ไหมฮะปิด
อ่าเป็นฝ่ายไก่ป๊อปจ้า
อ่าตลาด อ่านี่ขายเฟรนช์ฟรายไก่ป๊อปอยู่ข้างหลังนี่ <laughs> ไปคุณยุ้ยคุณตู่ไปนั่งพักเหนื่อยอยู่ตรงนู้นแล้วครับเดี๋ยวเราเดินทางต่อ อืมมานั่งอยู่ได้ ได้ส้มส้มสองอย่างส้มเขียวหวานกับส้มใส่น้ำผึ้ง
อะไรนะถุงดำๆเนี่ย
ถุงดำๆเป็น
ไส้เดือน
มูลไส้เดือน ยี่สิบบาทเนี่ย
คือทำอะไรถูก
ผัดกับชะอม ผัดชะอมอร่อย <laughs> ใส่ปุ๋ยต้นไม้ต้นอะไร
อ๋อหน้าบ้านเรา
อืมต้นไม้ใช้มูลไส้เดือนที่นาริบอกอ่ะ งั้นก็
ตั้งแต่อ้วน
วัดอานเนาะวัดอาน บางแม่หม้ายก็คงประมาณนี้นะครับพี่โรกินกล้วยแขกกินน้ำอิ่มเลยสิ
ตู่
หิวที่ฮึดฮัดฮึดฮัดเนี่ยหิวหงุดหงิดร้อน
ไม่ใช่เป็นของลุงตู่หมดเลยที่ซื้อมาน่ะ
ใช่ อ่าเดี๋ยว
ไม่น่าเชื่อเลยตอนแรกฉันหยิบมาอันเดียวแล้วเดี๋ยวบอก แล้วก็เลยเอาเศษที่มันกรอบๆกินกินหมดเลย
ซื้อไปอีกดิซื้อไปกินในรถอีก
พอแล้ว
แต่เดี๋ยวเราจะไปกินข้าวกลางวันแล้วเนาะงั้นเดี๋ยวเราไปหา
หายร้อนแล้ว
ไปหา อะไรทานกลางวันกันครับ
ยังร้อนอยู่
เออ
แต่เดี๋ยวเราไปแวะหาเครื่องดื่มอะไรเย็นๆก่อนครับเพื่อนๆครับ
ดื่มเย็นแล้วก็ไป
แล้วก็ไปอะไรนะ
นั่นน่ะไปทานอาหารเที่ยง
ไป
ที่แบบ
เดี๋ยว
สบาย
คลิปต่อไปนะเพื่อนๆเราจะไปทานอะไร อาหารอะไรอร่อยอร่อยบรรยากาศทางอาจจะเป็นสุพรรณ หรือชัยนาท
ใช่นะ
ประมาณนี้นะครับคลิปนี้คงเท่านี้นะครับเพื่อนๆครับฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ช่องโดโด้พาเที่ยวด้วยครับโดครับสวัสดีครับ
หวัดดีครับ บ๊ายบาย
บ๊ายบายต้องพูดอย่างนี้ดิหวัดดีจ้า
ป้าบอกสวัสดีจ้า
หวัดดีจ้า
สวัสดีจ้า
ดี หวัดดีจ้า เจอกันคลิปต่อไปครับบ๊ายบาย